กิน
อ๋อเห็ด
เมื่อเห็ดแต่ไข่น้อยซ้ำนี่มันเหลือเขาเอาง่ายเห็ดแดงเห็ด
อืม เพิ่นว่าเพิ่นไปเลี้ยงงัวเก็บเห็ด เห็ด มันเอาเนาะเห็ดออกเต็มป่า
อ้าว หาเดี๋ยวนี้มันดินบ่ตกสองมือก็แห้ง
จ้า
มันแต่กี้โอ้ยเห็ดเป็กนี่ยาวใช้ก็ได้เห็ดเป็กเก็บง่าย เห็ดเป็ก
ถ้าจำบ่ผิดหนูมาถ่ายคลิปพ่อมันให้32บ่3 32 33บ่
เออ เออ
ออก31เนาะ
เออ
อืม เด็กมา3อีหลีเนาะ
แม่น
อันงวดนี้จักฝันบ่ฝันเด้อพี่น้องตั้งกล้องอย่างเดียว
เออพระเอาอาจารย์เพิ่นเอามาให้แล้ว
บ่
เออ
หนูบ่ทันถามเด้ว่าพ่อฝันบ่หนูเห็นหน้าพ่อหนูตั้งกล้องอย่างเดียว
เออก็เพิ่นเอามาให้แล้ว
จ้าเพิ่นมาเขาเพิ่นเอามาแต่มื้อใดพ่อ
มาได้4-5 มื้อแล้ว
4-5มื้อแล้วหนูมา เว้นมื้อมาแต่ว่าหนูบ่เห็นพ่อเดะ
เออก็ว่าง่ายเห็น
บ่เห็นงัวบ่เห็นคนหนูก็คือบ่จอด
เออบ่เห็นช่วงนี้มันมาอยู่เดี๋ยวนี้มาค่ำ3 โมงมาฮอดพี่พอดี
3 โมงแลง
เออ
พุ่นน่ะไปเลี้ยงโคกพุ่นน่ะ
เออเรื่องรถส่งแดงนี่บ่เฮ็ดออกนี่แหละ
อืม ถ้าบ่ฮอด3 โมงคือ
เออ
บ่ฮอดบ้าน
อืมฮอดฮอดสะ
ต้องมา 15 นาฬิกา
เออ มาฮอดพอดี
พ่อหนูมาบ่าย 2หนูก็บ่เห็นแหม
บ่เออ พอบ่าย 2มันออกมาแตะพุ่นย่างเพื่อย่างมาเนาะ
เออๆๆตอนเช้าไปจักโมงไปเลี้ยงงัวจักโมงตอนเช้า
ฮะ 6 โมง 7 โมง
อืม
พอไป
7 โมง
เออ
7 โมง
เขาไป
15 นาฬิกาจั่งกลับบ้าน
เออแม่น ห้ามให้มันกินข้าวเดียวยาหยามาหลายหยาเพก
หน้านี้เนาะพ่อเนาะหน้าฝนแต่ว่า
แม่น กับใครแน่2-3 มื้อบ่มีเลือกกัดมัน
เออยุ
มันเลยกินสบาย
งหลาย
เออ
เพิ่นว่าจั่งใดพ่องวดนี้เพิ่นให้จักคู่
ฮะ ให้สะอันคือเก่าว่าแล้วเพิ่นให้มาเกย สองคู่หั่นแหละ
อืมตามตลอด
เลขสามตัว
ตามตลอดเลขพ่อเหวมันบ่หลายแล้วเพิ่นก็บ่ให้หลายคู่แล้วเลขเพิ่นบางครั้งมันก็ไปไทยบางครั้งก็ไปลาวบางครั้งมันบ่ไปมันก็เฉียด <laughs> ก็เลยมาตามตลอด
<laughs> เออ
เพิ่นให้ตัวใดพ่อ
958
9
กลับเอาดิเพิ่นให้859กลับเอาว่าง่ายเพราะว่าเอ็นได้ขี่รถถอยหลังมาเลยกลับเอาซื้อแต่ตั้งแต่ผู้สิมักดอกว่า
5
ตัวตรงกันเพิ่นให้8
เพิ่นให้958แล้วให้กลับเป็น859
เออ เออบาดนี้มันใหญ่เลยกลับเอาตัวนี้เลยกลับเอา958
ก็ ความเป็นจริงเพิ่นให้หยัง859บ่
เออ859
อ๋อ
อืม
859อ้าวมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันเด้พ่อ
อ่ะตัวเดียวกันเออตัวเดียวกันแหล้วว่าง่ายมันหาว่ากลับไปซื้อผู้มักเลขสามตัวหั่นนะ
อ๋อๆเลยให้หนูเขียนกลับไปกลับมา
เออเออ เออเออเลขอันนั้นก็
อาจารย์ให้ตัวนี้
838
สองตัวให้38
เออ ลางสันเพิ่นว่า เล่น
ข้างล่าง38
ข้างล่าง38
ข้างบนนี่คันแม่นตัดมันก็จะตัดได้85
เออ
89แล้วก็59มันบ่พอ
แม่น
แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นบนหรือเน้นล่าง
เพิ่นว่าให้เน้นบุญซั่นเพิ่นว่าซั่น
เน้นบน แสดงว่าเพิ่นมั่นใจบนแม่นบ่พ่อ
แม่น
เอามันคือเลขรถหนูนะ
<laughs>
หนูฝันว่าหนูได้ขับรถ2คืนแล้ว
แต่มัน
รถหนูมันเป็น 059
เจ้
ไปบ่ได้ลอกการบ้านอาจารย์
<laughs>
หนูไปซื้อบ่ได้เด้ได้แต่ 45 495 59บ่มี
เจ้ อ๋อ
หาซื้อบ่ได้
เนี่ย
ได้แต่95เพิ่นว่า38ล่าง
แม่น อันก็ท่านนั่นรถอันนี่แม่ออกมาแล้วพันว่าเลขกันรถอัน
รถไผพ่อ
ไทยอุด
รถพระวุฒิเป็นหยัง
ถอยหลังมาลงมาเนาะ คนหลายหลายถอยลงมาวัด
จ้า
ถอยลงมา
ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดพ่อ
ฮะ
ทะเบียนรถพระวุฒิตัวใด
คือกันนี่แหละ
บ่
แต่
59รถหยังมอไซค์รถใหญ่
รถใหญ่รถเพิ่นแล่นด่วนนี่แหละ
บ่ มันมีบ่ล่ะคนขายหาเก้าเอาเบิ่งดู
ว้าย
คนขายยืนยิ้มอยู่นี่
เพิ่นคือเอาไปแล้วว่าหัน59
นั่นเห็นบ่
หมดอีหลี59เลขสุดพร้อม
บ่ ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังถามเลยเหรอ ไม่มีไม่มี ไม่มี
แม่น59เขาจะเอาไปมันเป็นเลขสุด
สุดจักใบ
859นี่แหละ
เอาบ่เวง
ฮะ
<laughs> บ่เอาไปแล้ว
แม่น 8นี่ตัวนี้แหละนี่
นี่เห็นบ่ ตัวนี้เลย
เออ
แม่น
คือบ่ทันปล่อยคลิปเพิ่นคือบ่เอาตัวเดียวกันมา
เขาเจ้าซื้อเลขกัน
เลขหยังเลข
เลขอายุนายก
อ๋อเข้าใจแล้ว
อันนี้บูจักนำอายุ
นายกอายุ58
เด้
58 59
อยู่ในนี้บ่มีเลยอัน32ข้างคักมันบ่มีขายเลยมันบ่ 3223
แม่น 32บ่ได้ขึ้นติดฮอดแผงครับ
เออ
บ่ทันได้ขายบ่ทันได้ขึ้นติดแผงเลยเขาเจ้าเอาเบิดแม่นบ่ สั่งจอง
นี่ว่าอีพ่อแล้วให้ตัวนี้ติ
ฮะ
จ้าจ้านั่นล่ะเพิ่นให้859อยู่ในแผงบ่มีเลย859
นี่
958
ตัวที่เขียนมานี่บ่เหลือจักตัว
ข้างล่าง38นะคะนนทิยาถามคนขายคนขายบอกว่าบ่มีมันเป็นเลขชุดเพิ่นเอาไปเบิดแล้วตัดให้85 89 59เพิ่นเน้นบนเด้อค่ะ
แม่น
อายุนายก58เนาะ ตู้ได้ขายดี32บอกงวดนี่
แม่น32กับ59แล้วก็09
บ่ได้ติดแผงเลย
บ่ได้ติดแผงเลย
โทรสั่งจองหมดแม่นบ่ มันจะออกใกล้ๆกันนั่นล่ะ
อืม
ผมคิดว่า31มันมาออกคือเก่า
เลข
เออ
ตัวเก้า
มันเลขวันอังคารไหมเลข3
เลข
เออ
คันบ่ออก
สาม
สามนี่มีแน่นอนนะจะอยู่ใส่
สามยังอยู่มันบ่
คันบ่ออก 13ก็ออก31คือเก่า
เออ
ความคิดผมเด้
งวดก่อนนี่ออก65งวดที่ผ่านมาออก56เนาะ
แม่น
เลขออกตัวเก่าแต่ว่างวดนี้บ่ได้สัญจรเด้
แม่น
เนาะพ่อเวเนาะ
เออ แม่น
บ่ได้สัญจร ออกอยู่กองสลากคือเก่าบ่ได้สัญจรเด้องวดนี้ ถ้าออกสัญจรมันออกเลขบ่งามเนาะ
แม่น
ออกไปทั่ว
ออกโตที่คนบ่คาดคิด
ว่าหัน ว่าหันปล่อยอัน สองสาม
2332ออก31 เล
โอ
<laughs>
ขเพิ่นน่ะ
้แน่นอนเลย
เลขพ่อเวถ้ามันบ่ไปลาวมันก็ไปไทยบ่ไปมันก็คือใกล้ๆเฉียดๆก็ได้มาตามสรุปว่างวดนี้อาจารย์ให้มา859เพิ่นให้นนทิยาเขียน958เขียนกลับกันนะคะ
เออ เสียดเนื้อว่าไง
เลขสวยเลขสวย
เลข 2ตัวตัดให้แล้ว5
เออ
85 89 59นะคะ เลข2ตัวล่างคือ38เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ แม่จิตไปขายข้าวโพดคือยางเป็นแต่เมื่อยเถอะ คือยางเป็นแต่เมื่อยแต่ไปขายข้าวโพดเบิดแล้วบ่ข้าวโพดนะ เบิดไป เอามาให้แน่ บ่ ต้มแล้วไหม เพิ่นขายข้าวโพดต้มพี่นะ จะขายดีเนาะ
ไปขายว่าหันนะ
ขายดีเพิ่นปลูกข้าวโพดขายนะคะ แม่เราก็บ่ค่อยสบายหรอกค่ะเพิ่นเป็น โรคมะเร็งตัดนมทั้งสองข้างแล้วนะคะนนทิยาก็มาเป็นสะพานบุญให้ อ้าวขอบคุณพ่อเว จ้าขอบคุณพ่อเวหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ครับ
FC โชคดีแนวทางของพ่อเวนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย ดกคักดกเนี่ย สุดยอดอีหลีดกคักแต่มันเอาอีหยังฉีดฮอร์โมนอีหยังนอน
คนมือเย็นอยู่นี่
คนมือเย็น โอ้สุดยอดอีหลี
มันจนต้นมันจะบ่ยืนพื้นไหมจ๊ะ
มันยืนเมื่อใดมันหนักลูกมัน
มันหนักลูกมัน
พากันนอนเลย โอ
นอน้
เต็มเลย เพิ่นว่าเพิ่นเว้นมือหดน้ำเนาะรดน้ำเว้นมือ
ไปหมก ป้าด
ดกคักดกเนี่ย
โอ้สะออน
ขาวางลากอยู่บ่ทันสุกซื่อๆได้นี่แป้ง
เพิ่นเก็บซุมื้อเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเก็บไว้สุกไปขาย
แม่นจ้ะเพิ่นเก็บมา หอดพุ่นป้าด